วันนี้มาทำเผือกทอดกรอบรสเค็มโรยเกลือนิดๆเค็มๆมันๆอร่อยมากค่ะ ไม่อมน้ำมันแล้วก็ทำง่าย เทคนิคทำยังไงให้เผือกไม่คันคอ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เคล็ดลับทำให้เผือกไม่คันคอก็คือให้เราล้างน้ำที่เปลือกให้สะอาดก่อนนะคะ จากนั้นผึ่งลมให้แห้งแล้วก็นำมาปอกเปลือก เสร็จแล้วก็สไลด์ให้เป็นแผ่นบางๆประมาณนี้ค่ะ จะไม่อมน้ำมันแล้วก็กรอบพอดีนะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนเลยค่ะ ทอดด้วยไฟกลาง ค่อยๆใส่ลงไปทีละแผ่นแบบนี้นะคะ เขาจะได้ไม่ติดกันค่ะ เพราะว่าถ้าเขาติดกันแล้วก็จะไม่ค่อยกรอบค่ะ วันนี้ปุ้ยใช้เป็นน้ำมันรำข้าวในการทอดนะคะ ถ้าใครศึกษาเรื่องโภชนาการ น้ำมันรำข้าวก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีต่อสุขภาพค่ะ ทอดจนกรอบแบบนี้ น้ำมันหายฟู่ ก็แสดงว่าเผือกสุกหมดทุกแผ่นแล้วนะคะ ก็ใช้กระชอนตักพักไปสะเด็ดน้ำมันได้เลยค่ะ แล้วก็ทอดรอบต่อไปจนหมดนะคะ ปุ้ยจะใช้กระดาษซับมันแบบนี้ค่ะ ถ้าเผือกเย็นสนิทแล้วเราก็จะนำใส่ถุงพลาสติกใหญ่ๆหน่อยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เผือกของเราโดนลมนาน แล้วเผือกของเราก็จะกรอบแบบนี้เลยค่ะ วันนี้ปุ้ยจะทำเป็นรสเค็มนะคะ ทำแบบโรยเกลือง่ายๆเลยค่ะ วิธีก็คือใส่ถุงร้อนให้มีขนาดใหญ่หน่อยนะคะ เวลาเราคลุกเกลือแล้วเขย่าเนี่ย เขาก็จะได้ทั่วกันนะคะ ปุ้ยก็โรยเกลือลงไปแบบนี้เลยค่ะ ใส่ลงไปประมาณ สอง ช้อนชานะคะ ใช้เผือกทั้งหมดประมาณ สอง ลูกค่ะ สอง ลูกใหญ่เลยนะคะ จากนั้นก็เขย่าเขย่าให้เกลือเคลือบกับแผ่นเผือกของเราเลยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ถ้าใครชอบอย่าลืมเซฟเก็บไว้ทำตามกันนะ